สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Easy Japanese Bye อิ๋วค่ะ สวัสดีค่ะ หลังจากไม่ได้ออกคลิปใหม่ๆมา น่าจะเป็นระยะเวลาพอสมควรแหละ อาจจะด้วยจากสถานการณ์ณปัจจุบันตอนนี้นะคะ ก็ไม่ค่อยมีกระจิตกระใจจะทำอะไรสักเท่าไหร่ แล้วก็ ตอนนี้ก็ อาจจะไม่ได้เจอน้องชีวาสักพัก เพราะว่าด้วยสถานการณ์นี้ก็ ไม่อยากให้น้องมาหานะคะ เพราะว่าก็กลัวพวกไวรัสพวกอะไรอย่างนี้ที่กำลังแพร่กระจายอยู่ณตอนนี้นะคะ วันนี้ก็เลยรู้สึกว่า เอ้ย อยาก อยากจะสอน อยากจะสอนเรื่องนึง ก็คือ การใช้คำว่าคุดาไซ อิวคิดว่าคำนี้น่าจะได้ยินกันบ่อย แม้กระทั่งแบบไม่ว่าจะเป็นคนไม่ ไม่มีพื้นฐานด้านภาษาญี่ปุ่นเลย ก็ น่าจะได้ยินคำนี้ คำว่าคุดาไซ ไม่ว่าจะได้ยินจากตามการ์ตูน ตาม หนังที่เราต้องอ่านซับนะคะ หรือว่าเราทำงานกับคนญี่ปุ่นเนี่ย ก็น่าจะได้ยินบ่อยคำว่าคุดาไซ ทีนี้อิ๋วว่าเลยวันนี้อิ๋วว่าอิ๋วจะมาอธิบายการใช้คุดาไซให้ฟังว่าการใช้คุดาไซเนี่ยมันจะ แบ่งออก อิ๋วแบ่งออกเป็นสามสถานการณ์ สถานการณ์แรกนะคะ ก็คือ ในลักษณะที่เหมือน คำสั่ง แบบแรกคือแบบลักษณะคล้ายคำสั่งนะคะ <coughs> ยังนะ ยังไม่เป็นโควิด <laughs> ก็คืออย่างเช่นอะไรก็คือเราจะต้องนำคำกริยานะคะ มาผันเป็นรูปเตะเคก่อน นั่นก็คือทำให้เปลี่ยนให้เป็นรูปเตะ ซึ่งมันจะมีเงื่อนไขในการเปลี่ยนคำกริยา จากคำกริยามาเป็นรูปลงท้ายเตะเนี่ยจะมีลักษณะมีเงื่อนไขในการเปลี่ยนอย่างไร อันเนี้ย เดี๋ยวถ้า แบบมีคนสงสัยหรืออยากเรียนเรื่องนี้ช่วยบอกอิ๋วไว้หน่อยนะ เดี๋ยวอิ๋วจะมาอธิบายให้ฟัง แต่ว่าวันนี้ขออธิบายเกี่ยวกับเรื่องคุดาไซก่อน ในลักษณะคำสั่งเนี่ยจะต้องเปลี่ยนจากคำกริยาธรรมดาเป็นรูปเตะก่อน อย่างเช่นอะไร อย่างเช่น ทาเบมัส ก็เป็นทาเบเตะ ไคเตะ นนเดะ เห็นไหมคะ เมื่อกี้มีเตะแล้วก็มีเดะ ในกรณีที่เป็นตัวมันจะมีตัวนะคะ ก็คือจะมีตัวบุ ตัวมู ตัวนี้จะต้อง เปลี่ยนเป็นเดะ ซึ่งมันจะมีเงื่อนไขอยู่แหละ แต่อยู่ยังไม่ลงลึกเกี่ยวกับเรื่องการเปลี่ยนรูปตรงนี้นะคะ ก็คือเราจะได้ยินลงท้ายว่าเตะกับเดะ นี่คือเราเรียกว่าเป็นรูปเตะนะคะ เป็นคำกริยารูปเตะ อ่า เรากลับมาที่คุดาไซนะคะ ทีนี้เราจะใช้ ในคำสั่งเนี่ย เราจะต้องเปลี่ยนเป็นรูปเตะก่อน อย่างเช่นอะไร อย่างเช่นนะคะ ไมอาซา โกฮังโอทาเบเตะคุดาไซ ทุกเช้าอ่ะต้องกินข้าวนะ อ่า อาจจะเป็นคำสั่งของคุณแม่หรือใครก็แล้วแต่ที่เป็นห่วงเรา ในกรณีเราป่วยเนาะ เราป่วยแม่อาจจะมาบอกเรา ชานโตคุซุริโอโนนเดะคุดาไซ กินยาให้เรียบร้อยด้วย อะไรเงี้ย นี่คือเป็นลักษณะการสั่งนะคะ หรือ อ่า อย่างอีกสักตัวอย่างอย่างเช่นทำงานเนาะ เราอาจจะ ได้รับมอบหมายงานอะไรมา แล้วเจ้านายเนี่ยต้องการให้มันแบบเสร็จเร็วๆ เขาก็ จะบอกเราว่า ฮายาคุยาเตะคุดาไซ ทำเร็วๆ <laughs> อะไรประมาณนี้ หรือฮายาคุโอคุเตะคุดาไซ ส่งเร็วๆ อะไรอย่างนี้ ก็สไตล์การทำงานเนาะ อันนี้คือลักษณะของคำสั่งนะคะ ก็คือให้เปลี่ยนจากคำกริยาให้เป็นเตะก่อนแล้วตามด้วยคุดาไซค่ะ ค่ะ ต่อมานะคะในลักษณะที่สอง ใน รูปแบบที่สองเนี่ยจะเป็นในลักษณะการขอร้อง อย่างเช่น โซเรโอคุดาไซ ขออันนั้นด้วยค่ะ หรือ อย่างสมมติว่าในกรณีที่ร้านอาหารนะคะ เราต้องการขอเมนู เราก็จะพูดว่า เมนูโอคุดาไซ เมนูโอคุดาไซ ขอเมนูด้วยค่ะ หรือจะขอน้ำ มิสึโอคุดาไซ มิสึโอคุดาไซ หรือจะขอข้าว โกฮังโอคุดาไซ โกฮังโอคุดาไซ อันนี้คือใช้ตามคำนาม คนสัตว์สิ่งของสิ่งที่เราต้องการจะขอเนาะ แล้วก็ตามด้วยโว แล้วก็ปิดท้ายด้วยคุดาไซ ก็จะเป็นการขอสิ่งสิ่งนั้นค่ะ ต่อไปนะคะ รูปแบบสุดท้าย เป็นรูปแบบ อืม อิ๋วเรียกว่าเป็นลักษณะการให้กำลังใจแล้วกัน จะมีประโยคนึงที่เราจะได้ยินคนญี่ปุ่นพูดบ่อยๆ บ่อยมาก นั่นคือคำว่า กัมปะเตะคุดาไซ กัมปะเตะคุดาไซ พยายามเข้านะ ได้ยินไหม ถ้าใครทำงานโรงงานญี่ปุ่นอยู่ก็ได้ยินประโยคนี้บ่อยมาก ก็คือเขาเป็นการให้กำลังใจให้เราเนี่ยพยายามทำงานออกมาให้ได้ดี หรือให้ผลลัพธ์มันออกมาดีนะคะ เขาก็จะให้กำลังใจด้วยประโยคที่ว่ากัมปะเตะคุดาไซ ในอีกจริงๆก็ไม่ใช่เชิงให้กำลังใจอย่างเดียว มันจะเป็นเหมือนแบบ ใส่ความรู้สึกร่วมเข้าไปด้วย อย่างเช่นคำว่าอะไร อย่างเช่นมันจะมีอ่ะถ้าเคยได้ยินเนาะ คินิชิไนเดะคุดาไซ คินิชิไนเดะคุดาไซ เออไม่ต้องสนใจหรอก ไม่ไม่ต้องใส่ใจหรอก อะไรอย่างเงี้ย ก็คือเหมือนแบบ เราอาจจะกำลังกังวลอะไรอยู่บางอย่าง แล้วเขาก็เลยบอกเราว่า เฮ้ย ไม่ต้องใส่ใจหรอก ไม่ต้องใส่ใจก็ได้ ก็จะเป็นแบบ คินิชิไนเดะคุดาไซ อ่า ถ้าในกรณีคนสนิทเนาะ บางทีก็พูดกันสั้นๆ แค่ คินิชิไนเดะ ไม่ต้องสนใจหรอก อะไรเงี้ย คุดาไซไม่มา <laughs> คุดาไซเนี่ยพักไว้ในใจ มาแค่ คินิชิไนเดะ ไม่ต้องสนใจหรอก กับ เอเลียวชิไนเดะคุดาไซ เอเลียวชิไนเดะคุดาไซ ไม่ต้องเกรงใจ แต่ว่าในกรณีสนิทกันก็จะอาจจะพูดแค่ว่า เอเลียวชิไนเดะ ไม่ต้องเกรงใจนะ คือแบบเราไปบ้านเขาอะไรอย่างเงี้ยเนาะ เขาก็จะแบบ เอเลียวชิไนเดะ อืม ก็คือตามสบายนะ อยากทำอะไรก็ทำเลย อะไรอย่างนี้ อันนี้ก็เป็นลักษณะแบบที่สาม คือจะมีเขียน อ่า ประมาณเหมือนมีความรู้สึกเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะคะ อิ๋วก็เลยแบ่งการใช้คุดาไซออกเป็น สาม สถานการณ์ นั่นก็คือคำสั่งขอร้อง แล้วก็ความรู้สึก ใส่ร่วมเข้าไปเนาะ อันนี้ก็หวังว่าสำหรับผู้ที่กำลังเริ่มต้นหรือกำลังศึกษาภาษาญี่ปุ่น ก็สามารถนำคำว่าคุดาไซไปใช้ในสถานการณ์ต่างๆได้อย่างถูกต้องค่ะ วันนี้ก็ต้องขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ